สวัสดีครับ FC สวัสดี FC ช่องไทข่าพาล่าสมบัติ และผมก็ขอสวัสดี FC ผู้ที่ ล่าสมบัติ ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ ด้วยเครื่องตรวจโลหะไม่ว่าจะเป็น ไม้แลบหรือเควสหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับถือว่า เรามี อุดมการณ์เดียวกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ จะพา FC มา เขาเรียกว่ามาเปิดของขวัญนะครับ ที่แม่บ้านผม ได้ ให้มานะครับเนาะว่า มันเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยครับ FC นะครับ เป็นสินค้าที่ มีการ ซีลไว้ดีมากครับ ดีมากเลย ซีลดีมากครับมีการกระแทก มีอะไรหลายๆอย่าง น่าจะเป็นของที่ มีค่านะครับ มาแล้ว โอ้โห ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางร้านนะครับ เพียบเลย โอ้โห FC ถูกใจมากเลยครับ ถูกใจมากเลย Quest X35 ไม่ใช่ Quest Q35 โอ้ สุดยอดสุดยอด ขอบคุณนะครับ นี่ไม่มีอะไรครับ น่าจะเป็นกล่องที่ทางร้านค้าที่เขา แพ็คหรือว่าซีลมาครบ นี่ โอ้โห นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันครับว่า มันมีอะไรกันบ้างนะครับนะ นี่ โอ้โห ซีลไว้อย่างดีเลยครับ หลายชั้นมาก นี่แหละครับคนที่ เขารู้ใจนะครับเขาก็ จะทำกันแบบนี้ นะครับ โอ้ สามชั้นกันเลยทีเดียว โอ้ ชั้นที่4ครับ FC ยังไม่พอยังไม่หมด อาจารย์ซีลได้ดีมากเลย ว้าว อันนี้น่าจะเป็นตัว คล้องแขนนะครับคล้องแขน ของ Quest นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูของนี้ก่อน ยังอีก อันนี้น่าจะเป็น ตัวมือจับนะครับโอ้โหใช่จริงๆ FC โอ้โหซีลดีมาก นี่เลย อยากจะบอกนี่เลยคนที่รักกันจริง รู้เรื่อง นี่ โอ้โห ตัวเรือนใหญ่มากครับ FC อันนี้น่าจะเป็นแบบล็อกนะฮะแบบล็อก สุดยอด สุดยอด สำหรับ ปุ่ม กดนะครับก็คล้ายๆกับที่ผมเคยใช้ Q X10 Pro นะครับเดี๋ยววางไว้ก่อน ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องตรงนี้ก่อนว่า ประกอบด้วยอะไรบ้างนะ กล่องตรงนี้ แกะแบบนี้ โอ้โห ว้าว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  อันนี้คืออะไรเอ่ยอันนี้เป็น จานนะครับจาน ชุดจาน นะครับป๋าบอกว่า ยังเหลือ เขาเรียกว่ายังเหลือประกันอีก9 เดือนนะครับ โอ้โห ฝาซีลดีมากครับ นี่ฮะ ชุดจาน Q35 นะครับโดยเฉพาะ ตรงนี้จะทำเป็นมุม 45 องศาเพื่อต้องการสายหักนะครับ จานใหญ่มาก เดี๋ยวผมคง เขาเรียกว่าจานกอริลล่าเห็นไหมฮะจานกอริลล่าเดี๋ยวผมจะต้องเอาเดี๋ยวจะไปเอา ที่เขาเรียกว่าที่หุ้มความร้อนของแอร์มาหุ้มอีกทีหนึ่งนะครับ จานกอริลล่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู อันนี้เป็นน่าจะเป็นแกนนะครับฝาเขาไม่ค่อยได้ safety ให้เท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าตัวนี้น่าจะเป็น ชิ้นส่วนที่แข็งแรงนะครับน่าจะเป็นจานนะครับเป็นจาน เราสามารถดึงได้ประมาณ 3 ระดับนะครับนี่ นะครับ ยืดได้หดได้ครับตัวนี้เป็นนี่คือ อะไร นะครับเดี๋ยวเรามาดู ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็น บลูทูธหูฟังนะ ใช่จริงๆครับ FC ใช่ครับ บลูทูธหูฟังหรือเปล่า เป็นกล่องนะฮะนี่ หูฟัง ครับ นี่ครับ FC เป็นบลูทูธหูฟังที่เราใช้เชื่อม นะครับเป็นที่เราใช้เชื่อม สามารถปรับระดับได้เข้ากับหูของเรา อันนี้ สามารถลงน้ำได้นะครับ ไม่สามารถที่จะ อันนี้เป็นสายชาร์จหูฟัง สายชาร์จหูฟัง ตัวนี้เป็นหูฟังเขาท่า เวลาเราไปตรวจเราไม่ต้องให้เสียงมันดังขึ้นมานะครับโอเคได้ มีการพับเก็บได้ มีชุดหูฟังนะ ต่อไปก็น่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็น ประกันนะครับประกัน นะครับน่าจะเป็นเอกสารในการประกัน เดี๋ยวว่างๆเราจะมาทำการศึกษา ระบบนะครับระบบ ตรงนี้กันว่า เราต้องแปลนะครับต้องแปล เพราะว่า มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม ทีนี้ อุ้ยหล่นหมดแล้ว อันนี้ ไม่มีอะไร อันนี้น่าจะเป็น สติกเกอร์ อะไรไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราต้องดูน่าจะเป็น กาวนะครับเป็นสติกเกอร์เป็นกาวแล้วกัน นะครับ น่าจะมีที่ให้ปิดอะไรสักอย่าง อันนี้เป็น สายชาร์จนะครับสายชาร์จ ไม่ว่าจะเป็น สายชาร์จ อันนี้น่าจะเป็นสายชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เวลาเราจะใช้ชาร์จนะครับ Q35 เขาก็มีนะครับตรงนี้แต่ว่าตรงนี้ก็จะ มีที่ชาร์จอีกที่หนึ่งนะครับตรงนี้ก็เป็นที่ชาร์จด้านนอกนะครับ เป็นสายชาร์จนะครับ Q35 เขาก็มีนะผมสังเกตเห็นอยู่ ก็ต่อเข้ากับตัวชาร์จ อันนี้ น่าจะเป็นสายรัดนะครับเป็นสายรัด เขาเรียกว่า เวลาเราพัน นะครับเวลาเราพันหรือเปล่า ยังไม่แน่ใจนะครับนี่เป็นสาย เดี๋ยวลองดูครับว่าสายนี้ใช้กับอะไร อันนี้เคลียร์ นะครับเอกสารรับประกันน่าจะเป็นเอกสารรับประกันครับตัวนี้ การรับประกัน1 ปีนะครับ นี่ครับ อันนี้วิธีการประกอบและก็วิธีการใช้เดี๋ยวจะดูตอนนี้แหละตรงนี้ดูตอนนี้ อันนี้สายชาร์จ นะครับนี่ นะครับ <coughs> ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่สั้นไม่ยาวนะครับก็ อยากจะพา FC มาชม อุปกรณ์ในการตรวจเครื่องโลหะ นะครับของค่าย Quest นะครับตัวนี้เป็น Quest Q35 นะครับมีโหมดตรวจทองคำด้วยนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับ ภรรยานะครับที่ ให้โอกาสนะครับในการค้นหาสมบัติเพื่อที่จะนำคลิปลง YouTube หรือเป็นการค้นหาสมบัติ เพื่อความ เรียกว่าเพื่อความบันเทิงของผมนะครับในช่องไทข่าพาล่าสมบัติสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับคนแรกก็คือแฟนนะครับ แม่บ้านนะครับคนที่สองก็คืออาจารย์ประโมทครับขอบคุณครับที่ ส่งต่อนะครับเครื่องมือสองสภาพใหม่กิ๊กนะครับเหลือประกันอีก9 เดือนให้กับผมนะครับส่วนเอกสารการประกันนะครับก็คงจะอยู่ในตรงนี้หมดแล้วนะครับก็ขอขอบคุณนะครับแล้วก็ ขอขอบคุณนะครับที่ FC นะครับที่เข้ามาและก็ขอขอบคุณ ไทยสปานะครับที่ เขาเรียกว่า ส่งต่อส่งมอบสิ่งดีๆนะครับและก็คลิปในการใช้ Quest Q35 มาในโอกาสนี้วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ